Happy birthday to you ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
สุขสันต์วันเกิดนะแก
ไอ้ มาฉลองวันเกิดกับฉันเร็ว
ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
ฮะ นี่เพื่อนเธอเหรอมุก
ใช่ เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันเลยนะ แล้วก็เป็นญาติกันด้วย
ก็เห็นหน้าซีดๆโทรมๆแบบเนี้ย คงไม่ต้องเดานะ ว่าชีวิตเจออะไรมาบ้างอะ
มุก เพื่อนเธอนี่ดูต่างจากพวกเราสุดๆเลยนะ
เออ แกก็ใจดีนะมุก ฉลองวันเกิดแกยังชวนพนักงานมากินด้วย
ถ้างั้นก็ แกฉลองวันเกิด enjoy กันเต็มที่เลยนะ ยังไงฉันขอกลับไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ กินเค้กด้วยกันก่อนนะ
เค้กนี่มันแพงนะมุก เธอไม่กลัวเหรอว่าเพื่อนเธอกินเข้าไปแล้วจะสำลักอะ
จริง ระวังผ้ากันเปื้อนของเธอจะมาเปื้อนเค้กของพวกเรานะจ๊ะ
งั้นฉัน ขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิไอซ์
ไปไปพวกเรามาร้องเพลงกันต่อดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่บ้านนะ แต่ว่าขอโทษด้วยอ่ะ พอดีบ้านฉันอ่ะมันเก่าแล้วก็โทรมไปหน่อย
ไม่เป็นไรเลย ฉันสิต้องขอบคุณแกมากกว่าที่มารบกวนอ่ะ พอดีว่าฉันยังหาบ้านไม่ได้ แม่ไม่อยากให้ไปอยู่คอนโดอ่ะ ฉันรบกวนแกหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเลย แกทำตัวตามสบายได้เลยนะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวฉันช่วยไปวางให้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปเก็บเอง
อ๋อ
ฉันแบ่งเค้กมาให้แกด้วยอ่ะ อาจจะเละหน่อยนะ พอดีว่ารถกระแทกแรงไปหน่อย
ขอบใจมากนะ
อืม
ไหวใช่ไหม
ไหว ฉันเอาของไปเก็บในห้องก่อนนะ ห้องไหนอ่ะ
เหนื่อย เงินเดือนเก้าพัน ให้แม่สามพัน ให้น้องสองพัน มีเหลือเก็บอีกตั้งสี่พันเนาะ แต่ก็ยังดี เดือนนี้เนี่ย ได้กินเค้กอร่อยๆสักที มีความสุขมากๆนะไอซ์ เอ้ย เอ้ยเปิดประตูหน่อยเอ้ย
เฮ้ย
มุก มีอะไรหรือเปล่า
ฉันกลัวเสียงฟ้าผ่า ฉันขอเข้าไปนอนกับแกด้วยได้ไหม
ได้แต่ว่าห้องฉันมันไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่อ่ะแกโอเคไหม
ฉันโอเค
เข้ามาก่อน
ฉันขอถามแกหน่อยดิ เราสองคนเพิ่งอายุสิบแปดเองนะ ทำไมแกถึงได้ทำงานแล้วอะ แต่ว่าฉันยังต้องไปเรียนมหาลัยอยู่เลย
อืม แกก็รู้ไม่ใช่หรอ ว่าครอบครัวฉันมัน ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงอ่ะ แม่ฉัน มีปัญญาส่งให้เรียนแค่คนเดียว ฉันก็เลยต้องเสียสละให้น้องเรียนส่วนฉันก็ ออกมาทำงานหาเงินนี่แหละ
แต่ฉันว่าเจ๋งดีนะ งั้นแบบนี้ ก็แปลว่า แกมีเงินเป็นของตัวเองแล้ว จะซื้อเครื่องสำอางก็ได้ จะออกไปเที่ยวเล่นหรือว่าไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ดิ
ไม่เลย ตรงกันข้ามต่างหากล่ะ ไอสิ่งที่แกพูดมาเนี่ยมันก็เป็นความฝันของฉันเหมือนกันนะ แต่ว่าเงินเดือนที่ฉันได้เนี่ย มันไม่ได้เยอะเลย ฉันจะต้องแบ่งเอาไปให้น้อง ให้แม่ แล้วก็เหลือเก็บออมอีกนิดหน่อยอะ แต่ว่าสิ่งที่แกพูดมา มันก็เป็นความฝันของฉันนะ วันหนึ่ง ฉันอยากไปเที่ยวรอบโลก แล้วก็ ความฝันอีกอย่าง ฉันจะเลี้ยงไหตีเหลาแกให้ได้เลยนะ
แม่โอนตังค์ให้หนูหน่อยนะ หนูอยากกินไหตี้เหลาอ่ะ
ของพวกนั้นไม่ดีต่อสุขภาพนะลูก กลับมาเดี๋ยวแม่จะทำให้กิน
ทำไมชอบขัดใจตลอดเลยอ่ะ แค่นี้นะหนูไม่คุยด้วยแล้ว อยากกินไหตี้เหลาตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> หิวจัง
ไข่มุก ฉันซื้อข้าวมาให้อ่ะ นี่ฉันสั่งให้เชฟอะทำให้แกพิเศษเลยนะ สูตรนี้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอน
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะ
แล้วก็อาหารที่มันไม่มีประโยชน์ที่แม่แกบอกอะสักวันฉันจะพาแกไปเลี้ยงนะ
ได้สิ ครั้งนี้เนี่ย แกเลี้ยงข้าวฉันแล้ว งั้น เดี๋ยวครั้งหน้าฉันขอพาแกไปกินข้าวบ้างนะ โอ้โห อร่อยมากสุกจักสุกจัก อ่า อีกคำดีกว่า ในวัยที่ฉันมัวแต่เล่นสนุก ไอซ์กลับต้องกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวไปแล้ว ส่วนสิ่งที่ฉันได้มาอย่างง่ายดาย กลับกลายเป็นสิ่งที่ไอซ์ใฝ่ฝันอยากได้ในอนาคต ใจแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรนะ อยู่ด้วยกันแล้ว ก่อนอื่นแกต้องใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนแต่ว่าตัว
กับชุดฉันเลย
มันก็เหมือนเหมือนกันกวาดเลย กวาดดิกวาดทำมากวาดทำมาทำไมจะ ไม่ไม่เล่นกวาดบ้างกวาดบ้างนี่
อันนี้แหละ
อืม ดีมาก มุก
หืม
ฉันมีอะไรอยากจะให้แกช่วยหน่อยอะ
ได้ดิ อะไรอ่ะ
คือฉันอยากให้แกช่วย ทำให้ฉันสวยขึ้นแล้วก็ ขอยืมชุดสวยๆของแกด้วย
เดี๋ยวนะ มานั่งนี่เลย อะไร ทำไมจู่ๆถึงอยากจะมาแต่งตัวสวยๆล่ะ อย่าบอกนะว่า จะไปหาคนที่ชอบอ่ะ
ใช่เขาบอกว่า เขาชอบฉันอะ
แล้วแกอะ ชอบเขาปะ
อืมชอบเหมือนกัน
งั้นเนี่ยแกจะต้องแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยนะ เข้าใจไหม แต่งหน้าด้วย
แต่ว่าฉันแต่งไม่เป็นอะ
เฮ้ย มีช่างมุกอยู่นี่ทั้งคน แค่มีแค่นี้เนี่ย รับรองว่าสวยเช้งกระเดะเลยล่ะ
งั้นช่วยหน่อยนะ
ได้ สวยมากเลยไอ้ พร้อมยัง ไปกัน
มาแล้วมุก เจ้าชายของฉัน หล่อเหมือนที่บอกไว้ไหม
ไอซ์เคยเล่าให้ฟังว่าคนที่เขาชอบหล่อและเท่มาก ในความคิดของฉัน ฉันคิดว่าจะเหมือนในนิยายซะอีก แต่เขาสองคนดูมีความสุขจัง รักที่เรียบง่ายเป็นแบบนี้นี่เอง เดี๋ยวฉันถ่ายรูปให้
เอาได้สิ
หนึ่งสองสาม ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง น่ารักมากเลย
ไปขึ้นรถกัน
เที่ยวให้สนุกนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย ไอ้ ฉันสอบได้คะแนนเต็มด้วย
ยินดีด้วยนะแก
แล้วนี่ เก็บของไปไหนเหรอ
คือ เดี๋ยวฉันต้องกลับบ้านนอกแล้วนะ แล้วต่อไปนี้ฉันอาจจะไม่ได้กลับมาหาแกอีกแล้วก็ได้อะ
ทำไมล่ะ
คือ พ่อแม่ฉันได้กลับไปแต่งงานอะ พ่อแม่เลือกคนไว้ให้แล้ว ฉันต้องกลับไปอะ
เอา แล้วแล้วแกตอบตกลงไปแล้วเหรอ แกจะแต่งงานกับคนที่แกไม่รู้จักเนี่ยนะ
อืม คือ ในหมู่บ้านฉันอะคนอายุเท่านี้เขาก็แต่งงานมีลูกกันไปหมดแล้วอะ แล้วอีกอย่างคนที่พ่อแม่หาให้ก็ ค่อนข้างจะฐานะดี ฉันเป็นห่วงแค่ตัวเองไม่ได้อะมุกฉันต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ด้วย
แล้ว คนที่แกรักอ่ะ
ฉันกับวิน คงไม่ได้เกิดมาเป็นคู่กันนะ
ไอ้
คุณมาทำไมอะ กลับไปเลยนะ
ให้ผมไปส่งคุณก่อนนะไอ้
กลับไปวินขอร้อง
ไอ้
ไม่ต้อง
ให้ผมไปส่งคุณก่อนนะ
กลับไปเอาเอง
ไอ้ผมไปส่งคุณก่อน
ฉันบอกให้กลับไปไง กลับไปเถอะ นะ แกเรียนสูงอะ อ่านหนังสือมาก็เยอะกว่าฉัน แกคิดว่า ชีวิตฉันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไหม
แล้วแกจะยอมเหรอ ตราบใดที่แกไม่ยอมแพ้ ไม่หมดหวังกับชีวิต ฉันเชื่อนะ ว่าจะมีโอกาสสำหรับแกเสมอ เชื่อฉันนะ เก็บรูปนี้ไว้นะ เผื่อวันไหนคิดถึงกัน
ไอ้ ขอโทษนะแก ฉันตัวสกปรกนิดนึงอะ
ไม่เป็นไรเลย นี่หน้าตาแกนี่ดูสดใสกว่าเมื่อก่อนมากเลยนะ
ก็เป็นเพราะว่า ตอนนี้ฉันเหลือตัวคนเดียวแล้วอะ ทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็สามีที่พ่อแม่หาให้ ทุกคนเสียไปหมดเลยอะ ตอนนี้ฉันเลยต้องเรียนรู้ชีวิตการอยู่คนเดียวแต่พอฉันมานั่งคิดๆดูแล้วมันก็ไม่แย่นะ การที่เราเสียคนในครอบครัวไปทั้งหมด แต่เราก็ยังอยู่คนเดียวได้ เรายังแข็งแรงได้
แกนี่โตขึ้นมากเลยนะ
ก็แน่นอนสิทุกอย่างวิถีชีวิตฉันเนี่ยมันบีบบังคับให้ฉันโตนี่นา แต่แกไม่ต้องห่วงนะตอนนี้ชีวิตฉันมีความสุขมากๆเลยอะเก็บผักแล้วก็เก็บดอกไม้ขายด้วยนะ แล้วชีวิตแกล่ะเป็นไงบ้าง
ชีวิตฉันน่ะเหรอ ชีวิตของฉันถูกวางไว้ตั้งแต่เด็กแล้วอะ ไม่ว่าจะเรียนที่ไหน ทำงานอะไร จะคบกับใคร พ่อกับแม่ฉันเลือกให้หมดเลย ฉันมีทุกอย่างเลยนะ มีเงิน มีบ้าน มีรถ แต่ไม่เคยรู้เลยว่า ฉันอยากจะมีชีวิตแบบไหน จนฉันได้จับกล้องตัวนี้ ได้ถ่ายรูปครั้งแรก มันทำให้ฉันได้เห็นอะไรใหม่ๆ ฉันเนี่ยอยากจะเห็นโลก ในแบบของฉันบ้าง อยากเห็นชีวิตที่แตกต่างจากฉัน อยากเก็บทุกๆความทรงจำเนี่ยไว้ในภาพถ่าย มันก็เลยพาฉันมาที่นี่ ฉันอยากจะถ่ายภาพชีวิตของแก ชีวิตที่มีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งน้ำตา แล้วก็มีความจริง
ขอบใจมากเลยนะที่คิดถึงกันอะ
ฉันมีเซอร์ไพรส์มาให้แกด้วยนะ
ฮะ
มาเลยค่ะ
ทำไม่ได้ วิน
ผมรู้เรื่องคุณเนี่ยจับมุกแล้วนะ ไร่มันใหญ่เกินไปอ่ะมันต้องมีคนดูแลนะ ผมดูแลเอง
จริงปะเนี่ย
กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
อืม
ชีวิตคนเรา มันไม่เท่ากันตั้งแต่ต้น แต่ทุกคนมีสิทธิ์จะสร้างความหมายให้กับมัน ไอซ์อาจจะไม่ได้เกิดมาพร้อมโอกาส แต่เธอมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ แล้ววันนี้ หัวใจดวงนั้น ได้พาเธอมาถึงจุดที่เรียกว่าความสุขจริงๆแล้ว ฉันดีใจด้วยนะไอซ์วิน